สวัสดีค่ะ แม่ส้มค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม็กครับ
และชื่นใจเอง
ชื่นใจเอ ง
ก่อนที่จะไปชมคลิปของช่องเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่างๆของเราไปนานๆเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเล
ไปชมกันเล ย
ย
เย
เย้
้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกับส้มแล้วก็เจ้าชื่นใจนะคะ พร้อมกับเป้อุ้มเจ้าชื่นใจนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ส้มจะมาพูดถึงเรื่องของเป้อุ้มนั่นเองค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เป้อุ้มเด็กเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่พาเรานะคะ แล้วก็ลูกเนี่ยไปในจุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบซอยเล็กซอยน้อยก็สามารถที่จะไปได้ เพราะว่าเขาติดตัวไปกับเรานะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ส้มรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมาพูดเพื่อให้เป็นความรู้กับคนดูดีกว่าเนาะ ซึ่งเดิมนะคะส้มมีเป้อุ้มอยู่แล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งตัวนั้นน่ะส้มรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ตอบโจทย์ในบางจุดนะคะ ส้มก็เลยแบบ ได้เป้อุ้มตัวใหม่มา เดี๋ยวส้มมาพูดถึงตัวเก่าก่อน คือตัวเก่าเนี่ยส้มขออนุญาตไม่พูดถึงยี่ห้อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ส้มเจอนะคะ เวลาที่ลูกนั่งแบบนี้ค่ะ แล้วไม่มีตัวหุ้มด้านหน้าเนี่ยนะคะ มันจะมีรอยซิปที่เป็นรอยเชื่อมต่อใช่ไหมคะ คือตรงเนี้ยบริเวณที่ชื่นใจห้อยขาลงไปเนี่ยค่ะ มันจะกดทับตรงซิปพอดีเลย แล้วก็ทำให้ขาเขาอะเป็นรอย ในกรณีที่บางทีเขาแกว่งขาไปแกว่งขามา ก็ทำให้เกิดบาดแผลด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่หุ้มเขาตรงเป้ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ มีขนาดที่เล็กค่ะ ปรับไม่ได้นะคะทำให้ลูกอึดอัดที่จะอยู่กับเรา และทำให้เขานั่งไปในจุดต่างๆกับเราอะได้ในระยะเวลาที่สั้นๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ส้มเจอนะคะ นั่นก็คือการกดทับค่ะ เนื่องจากว่าส้มเนี่ยผ่าคลอดมาใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีแผลบริเวณ bikini line อะค่ะ ซึ่งตัวเบาะรองนั่งของเด็กตัวเนี้ยกดทับนะคะทำให้เจ็บบริเวณแผลช่วงแรกๆอะส้มอุ้มเจ้าชื่นใจไม่ได้เลย แล้วก็ที่ส้มเจออีกก็คือความร้อนค่ะ คือเจ้าชื่นใจอ่ะเป็นเด็กขี้ร้อนมากๆ เวลาที่อุ้มเขาไปไหนด้วยเนี่ย แล้วตัวนั้นระบายความร้อนได้ไม่ดีอะค่ะ เขาร้องหวีดร้องคืออยากออกไปจากเป้อุ้มเพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็คือแบบส้มก็เลยคิดว่าเฮ้ยเป้อุ้มอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับเรา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะหาเป้อุ้มตัวใหม่ และส้มก็ได้เป้อุ้มตัวใหม่นะคะ เป็นตัวนี้ ที่เห็นอยู่เลย ตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อ i-angel นะคะ รุ่น ด็อกเตอร์ Dial นะคะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าตอบโจทย์ส้มหลายๆแบบเลย เดี๋ยวส้มเดินไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปด้วยว่ามันดียังไงเนาะ อย่างตัวนี้เลยนะคะ สิ่งแรกที่เขาอธิบายให้ส้มฟังนะคะ ก็คือมันจะมี back support ค่ะ คือตัวนี้นี่เอง ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการปวดหลัง แล้วก็ทำให้เราไม่เจ็บด้านหลังนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ช่วยทำให้เราหลังไม่งอนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะปรับนี่เลยค่ะ ตัวนี้มันจะมีตัวสปริง สามารถปรับให้กระชับนะคะ เข้ากับตัวได้ในขณะที่เราสะพายลูกไปด้วย โดยที่เราไม่ต้องอุ้มลูกออกค่ะ แล้วสปริงตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสปริงตัวเดียวกับที่ทำรองเท้าสกีค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็มันจะ support เราอย่างมากนะคะ สามนะคะ ก็คือตัวรองนั่งค่ะคือตัวนี้เขาเรียกว่า Hip Seat นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ i-angel เนี่ยเป็นแบรนด์แรกของโลกเลยนะคะ ที่ทำเป้อุ้มเด็กที่มี Hip Seat นะคะ ตัว Hip Seat ตัวนี้ส้มเคยเห็นตอนที่ยังไม่ได้มีลูกนะคะ ไม่มีเจ้าชื่นใจเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเทคโนโลยีมาจากไหนวะ ดูแบบดีอะ คือมันสามารถทำให้เรากับลูกเนี่ยไปไหนต่อไหนด้วยกันได้แบบสบายมากยิ่งขึ้น เพราะมันมารองรับ แต่สมัยที่ส้มเด็กๆอ่ะ มันจะเป็นแบบหุ้มตรงเป้าเลย ซึ่งเด็กอ่ะก็จะเจ็บตรงขานะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเด็กขาโก่ง แต่ว่าตัวเนี้ย Hip Seat ของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะออกแบบมารองรับสรีระของเด็กได้เป็นอย่างดี และเขาได้รับการการันตีนะคะ จากสถาบันสะโพกนานาชาตินะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือทุกตัวของยี่ห้อเนี้ยได้รับการรับรอง ก็เลยแบบมั่นใจได้ว่าจะไม่ทำร้ายสรีระของลูกเรานะคะ
ไม่ทำร้ายสรีระยังไงเอ่ย
คือในขณะที่เขานั่งอะค่ะ สรีระของเขาสะโพกตรงที่ลงเนี่ยค่ะ จะไม่ทำให้กระดูกสันหลังของเขาอะคดงอ แล้วก็ทำให้เขานั่งได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ทำให้ขาโก่งขางอ หลังโก่งหลังงอ นั่นเอง ถ้าเกิดพูดแบบเข้าใจง่ายๆ แบบเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะ แล้วก็เห็นไหม คือเขาจะเพลินมากแบบนั่งไปกับเราอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ส้มเจอนะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันมีจุดระบายอากาศเห็นไหมคะ นี่มันสามารถเปิดได้นะ คือมันสามารถที่จะปิดลงมาได้แล้วก็เปิดได้ที่ช่วยระบายอากาศทำให้ไม่ร้อนค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยที่ช่วยอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงเนี้ยมีฟองน้ำที่หนาแล้วก็เหมาะกับสรีระคนเอเชียเขาบอกเลยนะว่าเป้อุ้มตัวเนี้ยออกแบบมาเพื่อคนเอเชีย บางแบรนด์นะคะมันจะเป็นแบรนด์ต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วมันเป็นแบรนด์ของชาวยุโรปอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เหมาะกับสรีระคนไทย มันก็เลยทำให้เราอุ้มลูกได้ไม่ถนัด แล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บขณะที่อุ้มลูก ตัวนี้ก็เลยแบบเข้ามาเป็นเป้อุ้มที่ส้มรู้สึกว่าถูกใจมากๆนะคะ เดี๋ยวส้มมาพูดให้ฟังสรุปอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเนาะว่าทำไมส้มถึงเลือกเป้อุ้มตัวนี้นะคะ แล้วเป้อุ้มตัวนี้ถูกใจส้มในข้อไหนบ้าง เดี๋ยวไปฟังกัน ซึ่งส้มสรุปได้ ห้า เหตุผลนะคะ ที่ส้มเลือกเป้อุ้มของ i-angel รุ่น ด็อกเตอร์ Dial นะคะ ก็คือข้อแรกค่ะ คือเรื่องของคุณภาพและการได้รับการการันตีระดับนานาชาตินะคะ เป้อุ้มของ i-angel ทุกตัวนะคะ จะได้รับการรับรองจากสถาบันสะโพกนานาชาติประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ว่าสามารถรองรับสรีระของลูกโดยไม่ทำให้สรีระของเด็กเสียค่ะ แล้วก็เป้อุ้มรุ่น ด็อกเตอร์ Dial นะคะ ยังได้รับรางวัลนะคะว่าเป็นเป้อุ้มเด็กยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ ถึง สอง ประเทศด้วยกันค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ คือเรื่องของการรับน้ำหนักค่ะ จะบอกว่าเป้อุ้มตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลนะคะ และมีตัว Back Support ตัวนี้นะคะ ที่มาช่วยกระจายน้ำหนักไม่ทำให้เราปวดหลังหลังงอ แล้วก็ลดการกระแทกนะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าส้มนะคะเป็นคนรูปร่างเล็กเนาะ ซึ่งก็จะไม่สามารถที่จะอุ้มอะไรในน้ำหนักที่เยอะๆได้นะคะ คือเนื่องจากตัวเองอะเป็นคนตัวเล็ก แต่ส้มนะคะ สามารถที่จะอุ้มเจ้าชื่นใจที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ได้เป็นระยะเวลานานๆ เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวช่วย support ของเราด้านหลังนะคะ แล้วก็คุณแม่ส้มอะค่ะ อายุประมาณหกสิบสาม จะเข้า หกสิบสี่ ปีแล้ว แกปวดหลังแล้วก็ปวดขานะคะ แต่แกสามารถที่จะอุ้มเจ้าชื่นใจไปไหนต่อไหนได้ เป็นระยะเวลานานมาก เพราะว่าแกบอกว่ามันช่วย support แล้วไม่ทำให้แกรู้สึกว่าอุ้มหลานมันเป็นเรื่องหนัก หรือว่ามันเป็นเรื่องลำบากอีกต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ คือเป้อุ้มตัวนี้นะคะ จะทำให้เราใช้ได้ในระยะเวลายาวนานมากๆนะคะ เพราะเขาบอกว่าเป้อุ้มเด็กนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ อย่างช่วงแรกเกิดนะคะ เดี๋ยวส้มสาธิตให้ดู อย่างช่วงแรกเกิดนะคะ เราอุ้มโดยวางบน hip seat ตัวนี้นะคะ ให้เขาวางนอนแบบนี้ค่ะ แล้วประคองหัวแบบ เห็นเด็กไหมคะ เด็กไม่อยากนอน อันนี้คือไม่ใช่เด็กแรกเกิดอะค่ะ ก็เลยไม่ชอบ <laughs> เด็กแรกเกิดจะต้องนอนแบบนี้นะคะ พอ สามถึงหก เดือนค่ะ ก็คือหันหน้าเข้าหาเราค่ะ แล้วพอเริ่ม หก เดือนเป็นต้นไปเนี่ยแหละค่ะ เราถึงจะหันหน้าเด็กออก หรือให้นั่งบน hip seat อย่างเดียวโดยที่ไม่มีเป้อุ้มคุมนะคะ อันนี้ก็คือส้มรู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ยาวนานมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่เขารับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลอะค่ะ เราก็สามารถที่จะอุ้มเขาไปจนโตได้ในขณะที่เขาไปเดินที่ไหนแล้วเขาอาจจะเมื่อยแล้วเขาแบบไม่อยากเดินเองแล้ว เชื่อไหมว่าสบายจนขนาดแบบเนี่ยชื่นใจเริ่มกล่อมตัวเองแล้วอะจะหลับแล้วอะ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะนอน ข้อที่สี่นะคะ คือเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ค่ะ อย่างตัวผ้านะคะ ที่ทำเป้อุ้มตัวนี้มีความนุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิว แล้วก็มีตัวผ้าออร์แกนิกมาให้เราด้วยในจุดที่ต้องสัมผัสกับลูกอะค่ะ มีตัวเปิดนะคะ ที่ช่วยระบายอากาศในขณะที่อากาศร้อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้อย่างไม่เกะกะ ตัววัสดุเนี่ยค่ะ เป็นผ้าที่กันน้ำด้วยนะ คือกันน้ำเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าซักไม่ได้นะคะ แต่มันช่วยป้องกันเวลาที่ฝนตกแบบละอองฝน ละอองน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะกันน้ำได้ไม่เปียกไม่แฉะนะคะ มันก็เลยจะไม่เกิดการอับชื้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากประเทศไทยอะค่ะ เป็นประเทศร้อนใช่ไหมคะ เหงื่อเนี่ยก็จะออกตลอดเวลา ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ทำให้เกิดการอับชื้น และพวกเหงื่อเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เกาะ ซึมอยู่กับตามผิวผ้าค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่ห้าคือเรื่องของการประกอบและการใช้งานที่ง่ายค่ะ ส้มฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะส้มฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับส้มด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะทางครอบครัวของเรานะคะมีเพจแล้วนะคะ ชื่อ Somax Family นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะยังไงเข้ามาพูดคุยหรือว่าอยากให้ส้มนะคะทำคลิปหรือหาข้อมูลแบบไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ